ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูห่อเอ่อข้าวโพดอ่อนนะคะ หมูนี่หมูสับ วันนี้เราจะใช้หมูสันคอนะคะ เอาน้ำลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอ่อ อันนี้คือน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาสักหน่อย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่คือ เอ่อ เหล้าจีนนะคะ เหยาะสักนิดนึง ครึ่งช้อนก็พอค่ะ พริกไทยป่น โรยให้ทั่วกันนะคะ น้ำตาลทรายเหยาะสักหน่อยนะคะ ทีนี้เราต้องใช้มือแล้วค่ะ เอามือนวดเลยนะคะ นวดแรงๆเลยค่ะ นวดยิ่งยิ่งนานหน่อยมันก็จะเหนียว บีบนวดเลยนะคะ นวดแรงๆเลยค่ะ ยิ่งนวดก็จะยิ่งเหนียวพอดีนะคะ ถ้าเวลาเยอะๆเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ตบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมมันก็คลุกให้ทั่วก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ไว้ที่มือแล้วเราก็กดให้มันแบนๆนะคะ หุ้ม ค่ะอันนี้ก็ เราปั้นเสร็จแล้วนะคะห่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทอดเออเออไม่ใช่ค่ะเราไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปที่นึ่งค่ะ ค่ะทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ต้องให้น้ำเดือดๆนะคะ แล้วจะลงไปนึ่งค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยมาดูกันนะคะว่าหมูห่อข้าวโพดของเราเป็นยังไงนะคะ ดูแล้วก็น่าจะสุกแล้วนะคะ นึ่งประมาณสิบนาทีถึงสิบสองนาทีนะคะ แล้วก็ดูว่าหมูมันปั้นแล้วเล็กหรือใหญ่ อันนี้ก็ประมาณ สิบสองนาทีค่ะ ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมานะคะ ค่ะหมูสับห่อข้าวโพดอ่อนก็เสร็จแล้วนะคะลองทำดูค่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ